สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ขับ Lalamove เหมือนเดิม ก็ได้งานจากบางปลานะครับ มาสยามพารากอน เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับว่า ที่จอดรถของสยามพารากอนว่าจะเข้าทางไหน ก็ตามๆเข้าไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้างสยามพารากอนละ <coughs> เราต้องไปครั้งแรกนะครับของผมที่มาสยามพารากอน ไม่รู้จะเป็นยังไง เรามาดูกันนะครับว่า การเข้าจอด ผมจะต้องไปส่งของให้กับลูกค้านะครับ ชั้น 5 จะไปยังไง นะครับ ทุกคนเห็นไหม มันจะมีป้ายเขียวๆนะครับว่าที่จอดรถสยามพารากอน เดี๋ยวเราก็ตามเข้าไป จะได้ที่จอดไหม มอเตอร์ไซค์จะเข้าไปได้ยังไง ไปครับ รถเยอะมาก 11 โมงครึ่ง งานก็ในกรุงเทพก็เด้งดีจังเลย นะครับ ก็น่าจะเข้าจอดทางด้านหลัง สยามพารากอน ใหญ่พอสมควร ถ้าใครไม่มีธุระนะครับ อย่าคิดที่จะมาเลยนะครับ รถโคตรติด ไปครับไป เดี๋ยวเรามาดูว่า ทางเข้าจะเป็นยังไง ต้องกดรับ บัตรจอดรถด้วย ลูกค้าให้ไปส่งผ้านะครับ ชั้น 5 สยามพารากอนชั้น 5 ครั้งแรกนะครับที่ เข้ามาสยามพารากอน และก็เป็นครั้งเดียว ที่จะไม่เข้ามานะเผอิญว่า มือลั่นไปหน่อย เนาะมือไวไปหน่อย ในการกดงานเราจะไม่รับก็กระไรอยู่ นะครับก็ จากนู่นมา300กว่าบาทนะครับ พี่ฟอร์จูเนอร์จะไปไหนนี่ เห็นแล้วครับป้ายเขียวๆ ที่จอดรถสยามพารากอน แต่ว่า เราจะ ได้ที่จอดรถหรือไม่ เพราะต้อง รอลูกค้าเพื่อที่จะมา รับงาน เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมลาล่ามูฟนะครับ
ค่ะ
กำลังผม
อันนี้อยู่
กำลังเข้าที่จอดรถของสยามพารากอนนะครับ
อ๋อโอเคค่ะด้านหลังใช่ไหมเดี๋ยวเดินออกไปรออยู่ชั้น5นะคะ
ขึ้นไปชั้น 5 เนาะ
พารากอนฮอลล์ชั้น5
ชั้น5เนาะ
ค่ะ
ได้ครับตอนนี้กำลังเข้า ที่จอดรถทางด้านหลังครับ รถติดมาก
โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเดินออกไปรอเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โทรหาลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อีกสักพักลูกค้าจะออกมารับของ เราก็ ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นทางเข้าแล้วแหละ <coughs> เขามาทำอะไรกันเยอะแยะ มาดูกันนะครับว่า ทางขึ้นของห้าง ที่จอดรถสยามพารากอนเนี่ย จะชัน หรือจะแคบหรือจะกว้าง ถ้าชันแล้วกว้างโอเคครับขับสบาย แต่ถ้า ชันด้วยแคบด้วย นะครับคนที่ขับรถไม่แข็งก็ อย่าเสี่ยงเข้ามานะครับ ถ้าจะมาสยามพารากอนแนะนำ รถสาธารณะดีกว่า แท็กซี่เอ่ยรถไฟฟ้าเอ่ย ได้หมดครับ <coughs> บางนา ถนนเพชรบุรีบางนา ถ้าส่งงานเสร็จแล้วนี่รับเลยนะนี่ งานข้างในก็ เร่งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ รถติดมาก เห็นไหมครับป้ายเขียวๆนะครับเห็นทุกคนเห็นไหม เข้าสยามพารากอนรับบัตรนะครับ
สแกนกรุณารับบัตร ยินดีต้อนรับค่ะ
เราวน ทางขึ้นค่อนข้างโอเคครับ สะดวกมาก กว้าง ชันกว้างนะครับ เราจะอันนี้คือชั้น G เราจะ ขึ้นไปชั้น 5 นะครับ คนขับไม่แข็งก็ขับได้นะครับ เต็มหมด อันนี้คือชั้น อะไรเนี่ย ชั้น M เหรอ เรายังไม่ได้ถึงชั้น 1 เลย ไปครับ ไปเรื่อยๆ ลูกค้ารออยู่ ต่อไปครับเราจะขึ้นไปชั้น 1นี่คือชั้น 1 นะครับ ต่อไปเป็นชั้น 2 นะครับ เรากำลังจะขึ้นไปชั้น 2 เป้าหมายของเราอยู่ชั้น 5 ครับ ไป อันนี้ ชั้น 2 ต่อไปครับ ต่อไปชั้น 3อันนี้ ชั้น 3 ชั้น 3 มีที่จอดเยอะแยะเลยครับ แต่เราไม่จอด ไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่คือชั้น 3 ครึ่ง นี่ขึ้นได้ไหมพี่ อ่ะ นี่รถสวนทาง เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ไหนเนี่ยชั้น 5พี่ชั้น 5ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับขอบคุณครับ นี่จะเป็นทางสวนกันน่าจะมีงาน อยู่ตรงไหน พี่ ชั้น 5ไป อันนี้ชั้น 5เนาะ อ๋อ เราโทรหาลูกค้าดีกว่า